อ๋อ นี่คือไม้เก่าเขาติครับครู
ครับ
อืม
ครูก็จัดท่าจัดอย่างมันน่ะที่ที่งัวงัวยืนงัวอย่างเนี้ย
อ๋อ ฝึกให้เขาเชื่องนำติครับ
ครับ
อืม
งัวถ้าบ่ฝึกนี่มันมันบ่ยืนมันยืน
มันยืนที่บ่ได้สัดส่วนเขา
ยืนบ่ได้สัดส่วนง่ายๆเด้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับคอกงัวอีกคอกครับ เจ้าของเราเป็นคุณครูนะครับ ไปมาจังไดเราจึงได้มาเลี้ยงงัวเดี๋ยวที่ได้พาท่านผู้ชมไปพูดไปคุยกับเราครับ คุณครูชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมอ่าอดีตข้าราชการบำนาญนะครับ
ครับ
อ่าสิทธิชัยบทนอกบ้านพะไล
ครับ
ตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
คุณครูขอเบอร์โทรก่อนนะครับผม
อ๋อครับศูนย์แปดสาม
ครับ
สามเจ็ดห้า
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผม
ครับผม คุณครูเกษียณมาได้จักเดือนแล้วครับน่ะ
เกษียณกันยาที่แล้วนี่ครับ
อ๋อเพิ่งเกษียณเนาะครูเนาะ
ครับผม
เพิ่งบ่กี่เดือนครับผม
ครับ
แล้วไปมาจั่งใดครูค่อยได้ตัดสินใจมาเลี้ยงงัวครับ
<laughs> อันอันนี้ก็ก็ก็คิดไว้ก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่เกษียณก็คิดไว้ก็เตรียมเตรียมการไว้ครับรองรับรองรับอาชีพหลังเกษียณครับ
อ๋อคือ ครูครูได้วางแผนไว้ก่อนแล้วบ่ครับ
ครับผม
อืมครับผม
อ่า
นะครับ ที่นี่ครูมาเลี้ยงควายไอ้เลี้ยงงัวนี่คือครูนับหนึ่งเลยบ่ครับน่ะ
ก็เริ่มถือว่านับหนึ่งครับถือว่าหนึ่ง
นับหนึ่งเลย แม่นบ่ครับ อืม ตอนนี้งัวในฟาร์มของครูนี่มีจักโตครับ
ถือว่าเริ่มนับหนึ่ง มีตอนนี้มีมีอยู่เก้าตัวครับ
คือนำเข้าเบิดเลย
ครับ ครับนำเข้าหมด
ตัวใดที่ครูนำเข้าตัวแรกครับ
ตัวแรกตัวแรกที่อยู่
อ๋ออยู่อีกคอกหนึ่ง
คอกครับอ่าอยู่คอกดันปุ่น
อืม อ่ะเดี๋ยวขอถามคุณครูก่อนครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ครูนำเข้ามาเท่าไหร่ครับผม ตัวแม่ใหญ่นะ
ตัวนี้นำเข้ามาแปดสิบกว่าๆครับ
ครูนำเข้ามาจากทางใดครับ
มาจากเอ่อดอนขวางนี่นะครับข้างๆกันดอนขวางชัยภูมิเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เขตติดต่อนะครูเนาะ
ครับเขตติดต่อ
อายุแล้วจากปีนะคุณครูครับ
อ่า อันนี้ก็ที่
เจ้าของเพิ่นบอกว่าอายุจักปี
เอ่อเกือบเกือบที่สามปีแล้วครับสองปีกว่าๆครับสองปีกว่า
อืม ครับ ท้องใกล้ได้คลอดแล้วเนาะครูเนาะ
ๆครับตอนนี้ที่เข้าแปดเดือนแล้วครับ
อ๋อใกล้
ตอนนี้ที่เข้าแปดเดือน
ครูใกล้ได้กินน่องแล้ว
<laughs> ที่เข้าแปดเดือน
ครับ
เขาเป็นลูกอ่า เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
แม่เขานี่นะ
แม่เขาเนี่ย
แล้วลูกในท้องได้ครับ
ลูกอ่าผมเอ่อทับสติงเล่ไว้ครับ
อืม
สติงเล่เขาทับครับ
เท่าใด เท่าใดครูค่าบริการนะครับ
ครับตะตะตะกอนน่ะพันห้าครับอยู่เขตนี้บ่ครับครั้งเดียวครับครับครั้งเดียว
ค่าทับอะ อันนี้คือบ่ได้รับประกันนะครูเนาะ
บ่บ่รับประกันครับบ่รับประกัน
บ่รับประกัน แล้วสูงประมาณเท่าใดนะครูตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็เกือบเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับอ่าเกือบเกือบร้อยห้าสิบ
อืม ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ครับเป็นลูกแรกครับลูกแรก
โอ้ ลูกแรก
ครับลูกแรกแม่สาวทองทองสาว
ครับ ครับ ตัวนี้ได้ครูตัวนี้ได้ครับ
ตอนนั้น
ตัวที่สองนี้ได้ครับ
อ่า ตัวนี้อ่าประมาณเอามามันแม่ลูกครับมันเป็นลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ลูกที่สองในท้องเนี่ยครับ
อืม ครับ คนที่สองในท้อง
ครับลูกที่สองในท้อง
ได้จากเดือนแล้วคุณครูในท้องเขาอ่ะ
ลูกอ่าลูกเกือบเก้าเดือนแล้วครับวันทับวันที่สิบหกนี่ก็ที่เก้าเดือนเต็มครับ
ใกล้ๆที่คลอดด้วยกันเนาะค่ะ
ครับใกล้สิคลอดแล้วครับเก้าเก้าเดือนละ
อ๋อ ครูเอาพอทางไหนใส่ครับน่ะ
อ่า ตัวนี้เป็น เอฟ เค หกแปดครับ
อ๋อ
เอฟ เค หกแปด
ครับ
เค หกแปด
สีเขาสวยเด้อเนี่ยครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ในร่มนะครูเนาะ
ครับผมอ่าสีสีอาจจะบ่เข้มครับ
ถ้าเอาตากแดดนี่บ่บ่ธรรมดาเด้สีนะนะครับโอ้ตัวนี้ได้คุณครูน่ะ
อ่าตัวนี้เอามาล่าสุดนะครับเอามาล่า
อันนี้นำเข้าฟาร์มคุณครูล่าสุดเนาะ
ครับ
ครับผม
ปะแป้งปะแป้ง
อันนี้ครูนำมาจากไสครับผม
เอามาจากร้อยเอ็ดครับ
คุณครูนำเข้าเท่าไหร่ครับตัวนั้น
ตัวนี้เอามาสิบสองครับ
ร้อยยี่สิบคะแนน
ครับร้อยยี่สิบคะแนน
ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครูเนาะ
ครับหนึ่งแสนสองหมื่น
อืม ได้อีกเดือนแล้วนะครับครู
ตัวนี้งัวเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนก็กว่านิดหนึ่งอ่ะ
โอ้
เจ็ดเดือน
เอ๊ะสีเขาดีเขาเอิ้นสีหยังไงครู
ก็สีสี
สีเม็ดมะขามบ่เนี่ยเม็ดมะขามนะครับเนาะ
เมียบักขามนะ ครับ
เม็ดมะขาม
อ่า
นะครับแต่ว่าสองตัวใหญ่นั่นที่ออกสีแดงครับนะ
อ่า ครับ
สีแดงถ้าเม็ดข้าวเปลือกก็บ่ใช่นะครูเนาะมันได้เข้มก่อนนะครับเนาะสีแดงนะครับครูเริ่มต้นเลยทั้งเบิดนะครับของฟาร์มครูเนี่ยลงทุนไปแล้วประมาณจักบาทครับ
ครับ อืมแต่ตอนนี้ก็ที่ทั้งกระต๊อบทั้งหยังก็ที่บ่แม่นเกือบเป็นเจ็ดแปดแสนแล้วบ่ครับช่วงนี้
โอ้เพราะว่าครูนี่เฮ็ดใหม่เบิดเลยเนาะ
ครับ
จังลงลงไอ้
ครับเฮ็ดใหม่หมด
คอกเขานี่ก็เฮ็ดใหม่เบิดนะครับลงทุนใหม่เบิดเลย
ครับ ลงทุนใหม่หมด
ครับผม
อ่า
ที่นี่คุณครูได้มีการเตรียมพร้อมไหมบ่ครับเช่นพวกไอ้ฟางเฟิงอหย่างแต่ละปีครูมีการได้เตรียมไปพร้อมบ่
ก็ก็มีอยู่ครับก็มี
ครับ
อ่าก็เริ่มเตรียม
ปีนี้ครูเผื่อไว้จักก้อนครับปีน่ะ
ปีนี้ก็ประมาณสักสามร้อยกว่าๆเนี่ยนะครับ
แถวบ้านคุณครูนี่เพิ่นอัดก้อนเท่าใดครับ
อัดก้อนเอ่อช่วงนี้ผมอัดไม้หวานเนี่ยสิบแปดบาทครับ
เพิ่นรับส่งพร้อมบ่ครับสิบแปดบาท
บ่บ่สิบแปดนี่เฉพาะค่าอัด
เฮาเฮาไปลากเอา
ครับเราไปลากเอา
อ๋อครับ
อ่าไปลากเอา
แล้วพวกหญ้าได้คุณครูที่ไหนครับ
หญ้าก็ปลูกแล้วครับก็ปลูกอ่าปลูกก็ที่ผมปลูกนี่ที่ปลูกอยู่สามอย่าง
อืม
ก็สิมีเนเปีย
ครับ
อิสราเอลหวานแล้วก็แพงโกลา
อ๋อแพงโกลา
ครับแพงโกลา
เพราะว่าถ้าเนี้ยเปลี่ยนนี่มันต้องมีเครื่องบดเนาะครูเนาะ
มีมีมีเนี่ยเนี่ยครับอ่าครับก็มีเครื่องบดอยู่ครับก็มีเครื่องบดไว้
อ่าครูครูก็มีเครื่องบดอยู่อ๋อ ครับต้องมีเครื่องบด แล้วพวกอาหารเสริมได้ครูได้บำรุงเขาแหน่บ่
ก็ มีนิดหน่อยครับก็ตาม <laughs> ตามตามที่สภาพอ่าถ้ามีก็คืออ่าเป็นพวกห้ำอ่าห้ำกับหัวอาหารเสริมเพราะว่าช่วงนี้มันมันท้องอ่ามันท้องก็เสริมเสริมเกะครับเสริมบำรุงแหน่นิดหน่อย
อืม ครับก็ต้องบำรุงแน่เนาะครูเนาะ ครับผม ส่วนอีกส่วนอีกคอกนี่เป็นงัวอิหยังน่ะคุณครู
ก็บามันคือกันล่ะครับบามันคือกัน
อ๋อ เดี๋ยวย่างพาข่อยคุณครูแล้วย่างมาเบิ่งครับ
อ่า มันจะคลอดแล้วก็
อ๋อนี่ครูแยกคอกเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้ก็แยก
แยกคือกัน
อ่า
อยู่นี่หกตัว
ครับ
อืม ส่วนตัวแม่นี่ก็ท้องเหมือนบ่ครับคุณครู ท้องใกล้คลอดเบิดแล้ว
ท้องท้องครับ ครับใกล้สิคลอดแล้วเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้จะออกก้อนหมู
ครับ
อ่าตัวนี้จะออกก้อนหมูตัวนี้ก็ วันที่แปด
ตัวนี้ก็นำ
วันวัน
นำเข้าแถวบ้านเรานี่บ่ครับ
โอ้วันที่ปิดตัวนี้ผมญาติกันให้มาครับสักครู่นี่มาจากนครสวรรค์
อ๋อ เพิ่นให้มาช่วยดูแล
อ่า เออให้มาซอยดูแล
ครับ ครูเป็นหยังค่อยได้แยกคอกครับงัวอะครับ แบ่งปันให้ฟังแหน่
อ๋อสาเหตุก็คือเดี๋ยวเนี่ย มันมันมันซนกัน
แม่นบ่ครับ
เออมันบ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ก่อนก็บ่ซนปานใดตั้งแต่มาเลี้ยงตั้งแต่น้อย
หรือว่าเพราะเขาท้องแก่แล้วเขาหงุดหงิดเลย
เออมีมีมีส่วนอ่ะผมคิดว่ามีส่วนเราก็คือป้องกันไว้นะครับ
อืม ครับ
ป้องกันไว้เพราะว่ามันมันมันซนกันมันกระแทกกันน่ะมันมันบางเที่ยมันอาจสิแท้งได้
ครูก็เลยต้องแยกคอก
ครับต้องแยกคอกเพราะก็สิได้เตรียมเตรียมไว้คลอดอะเตรียมสถานที่ไว้คลอดเพราะนั่น
อืม อืม ผมเห็นตัวนี้คุณครูตรงเขาเขานี่คุณครูจี้เขาติครับเนี่ย
ครับครับก็ลองสิเฮ็ดเฮ็ดเอาเอง
จี้นี่ครู ครูให้หมอมาจี้หรือว่าครูเฮ็ดเอง
เฮ็ดเฮ็ดเองครับก็เดี๋ยวนี้ก็สิลองศึกษาไปเรื่อยๆฉีดยาเองนั่นเอง
อืม ครับ
อ่า
อันนี้จี้นี่ครูใช้อันใดครับจี้ครับเขาเขาเนี่ยครับ
ก็ก็เหล็กเผาไฟนั่นนะครับมันก็จะมี
อ๋อ
เหล็กที่
แล้วก็จ้ำเอาเลยนี่ติครับ
ครับผม
อืม แล้ว
ครับผมแต่กำลังนั่น
ครูใช้หยังสมานแผลเขานะครับ
ก็นี่ไอ้สเปรย์สเปรย์ฝ้าตัวนี้กับไอ้ซันอ่า
กันกันเขาติดเชื้อเนาะ อ๋อ
กับยาฆ่าหนอนน่ะ
อ๋อ
ครับ
โอ้ ครูจี้เองเลย
ครับ
อืม ครับ แล้วพวกยา บำรุงยาป้องกันโรคต่างๆเนี่ยครับคุณครูอืม
ก็ก็มีครับ ก็ก็มีก็พอดีก็หนึ่งถ้าปศุสัตว์อ่าปสกรมปศุสัตว์
ครับ
เขาแจกอะอ่าแจกเขาก็สิแจกเรื่อยพวก
อืม
ปากเปียเท้าเปีย
เพราะปกตินี่พวกปากเปื่อยเท้าเปื่อยมันสิเริ่มเกิดช่วงหน้าหนาวนี่บ่ครู
อ่าแล้วก็ไป ส่วนมากจะเป็นหน้าฝนแต่ว่าบ้านบ้านถ้าคอกสะอาดนิดหน่อยเนี่ยผมเลี้ยงเหมือนผมของผมก็บ่เคยเป็นจักเที่ยนะ
อ๋อๆ อยู่กับคอกนำบ่อืม
ที่ที่ผมเคยเลี้ยงไอ้บราซิลน่ะ
ครับ
ก็ก็บ่ก็บ่ค่อยเป็นแต่บ้านเรา
อ๋อ อ๋อ คือก่อนหน้านี้คุณครูเคยเลี้ยงวัวมาก่อนเนาะครูเนาะแม่นบ่ครับ
ก็ก็เคยบราซิลนี่เคย
ครับ ครับ
อา
ครูชัยครับ สุดท้ายมีหยังสิฝากถึงพี่น้องผู้มักงัวนำกันบ่ครับ
ครับอ่าผมก็เป็นมือใหม่คือกันนะครับ <laughs> ถ้าสิขอฝากก็ คงสิบ่หลายปานใดนะครับก็คือเอ่อ การดูแลนะครับการดูแลการเตรียมแปลงหญ้านะครับเตรียมแปลงหญ้า
ครับ
อ่าเตรียมฟางอ่าไว้สำหรับหญ้าช่วงนี้นะครับช่วงหน้าแล้งอะต่อไปอีก สองสาม เดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า สองสาม เดือน สอ่าส่วนมากก็สิขอคำแนะนำล่ะจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ <laughs> พอดีก็มีมีผู้ปรึกษามีที่ปรึกษาอยู่ข้างๆกัน
อืม เพราะเรา อืม เพราะว่าเราก็มือใหม่เนาะครูเนาะ
อ่า ครับมือใหม่
เราก็มือใหม่อยู่ ครับ
ครับ
อืม
ครับจั่งใดก็ฝากเอ่อติดตามนะครับอา
ของครูชัยนี่ชื่อฟาร์มหยังครับน่ะ
อ่า BPL
อืมถ้าพี่น้องเพิ่นอยากแวะมาเยี่ยมเยียนก็ได้เนาะครูเนาะแม่นบ่เอ่อถ้าพี่น้อง
ครับ ที่บ้านพะไล
บ้านพะไลเนาะครับ
ตำบลบึงพะไล
เข้าออกสะดวกอยู่ครับ
อำเภอแก้งสนามนาง
ครับ
จังหวัดนครราชสีมาเส้นติดถนนข้างๆอ่าเยื้องถนนนิดนึงแก้งสนามนางบ้านเหลื่อมครับผม
ครับ ครับแต่ว่าเข้าออกสะดวกครับ เพราะว่าติดถนนคอนกรีตอย่างดีเลย
ครับ ครับ
ฟาร์มเราอะครับผม
ครับ
นะครับครูชัยมื้อนี้ขอบคุณหลายเลยครับเด้อเดี๋ยวมื้อหลังผ่านมามีจังหวะดีๆที่เล่นแวะมาเล่นนำใหม่ครับ
ครับ
เอามื้อนี้ขอบคุณมากคุณครู
ครับสวัส
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ